เป็นตึกเป็นซอเป็นซอคือลูกแคนเนี่ย โอ้โห ขนาดกับมานับเทื่อได้ทุกคนประมาณ 4-5 เทื่อนี่มั้งมา แต่ว่าแต่ละมุมแต่ละมุมบ่ได้สังเกตเนาะ มันจะมีจุดเด่นต่างกันเด้อทุกคนแต่ละมุม ย่านธุรกิจพี่น้อง ย่านนี้ บอกเลยเด้อว่าเป็นย่านธุรกิจมากๆเด้อย่านนี้ สบายดีสวัสดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเนาะที่เข้ามารับชมนี่ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ทำคลิปต่อไป ตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่สถานีช่องนนทรีนั่นเองนะทุกคนต้อมจะมาอัปเดต สวนสาธารณะช่องนนทรีเนาะหลังจากที่บ่ได้มาโดนนะทุกคน นี่ก็คือ BTS ที่จะมุ่งหน้าไปที่ปลายทางบางหว้าเนาะ กะ สายนี้ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวหลายอยู่เนาะทุกคนก็คือ สถานีสะพานตากสินกะนั่งเรือไปที่ไอคอนสยามหรือว่าเอเชียทิพย์ได้ ก็จะ ค่าโดยสารเรือก็ประมาณ10บาท ประมาณ10บาท20บาทก็มีเนาะ โอ้มาแล้วขบวนหนึ่ง เป็นย่านธุรกิจคักๆตัวเนี่ยย่านเนี่ย ไป เนี่ยลงไปข้างล่างกันทุกคน โอ้โรงแรมเหรอ โรงแรมบ่ได้อีหยังเนี่ย อันนี้ก็ 12:40 น.เนาะ โอ้ตึกสูงโพด ย่านธุรกิจเด้อ โอ้ทุกคน อ๋อ มาเบิ่งมุมนี่แฮ่งสวยว่ะ โอ้ทุกคนดู เป็นตึกเป็นซอเป็นซอคือลูกแคนเนี่ย โอ้โห ขนาดกับมานับเทื่อได้ทุกคนประมาณ 4-5 เทื่อนี่มั้งมา แต่ว่าแต่ละมุมแต่ละมุมบ่ได้สังเกตเนาะ มันจะมีจุดเด่นต่างกันเด้อทุกคนแต่ละมุม มุมที่ BTS สไลด์โค้งเนาะมุมเนี่ย โอ้แต่ละมุมแบบว่าสังเกตบ่ดีก็บ่เห็นความสวยงามอีหลีเด้อทุกคน จุดนี้ก็สิเป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปหลายเนาะ ว้าวทุกคน เมืองไทย กลางคืนเพิ่นก็จะเปิดไฟเนาะทุกคนกลางคืน แบบว่า สวยงามเลยแหละ แล้วอยู่ฝั่งนี้ก่อนทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งนี้กัน มุมนี้ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งเนาะที่สามารถมา ยืนดู รถไฟ BTS สไลด์โค้งเนาะ ทุกคนมุมนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถด่วนพิเศษ แต่ว่าต้อมบ่เคยขึ้นหรอก เพราะว่าบ่จักขึ้นจักมันสิพาไปไสเนาะ เออ ว้าวทุกคน ย่านธุรกิจอีหลีเนาะย่านนี้มีแต่ตึกสูงๆว่าสังเกตเบิ่งโอ้โฮแบบว่าคือเมืองนอกเลยนะทุกคนมาถ่ายรูปเนี่ย สำหรับคนที่คนใดบ่เคยมาเนาะก็เข้าใจว่าเป็นเมืองนอกนะเนี่ย นี่ทุกคนตึกสองฝั่งฝากขวาและซ้าย สวยเนาะทุกคนเนาะ หันมาดูมุมนี้ ว้าวมุมนี้ คิดว่าเป็นต่างประเทศ <laughs> สวยๆ รถไฟมาว่ะพี่น้อง เฮ้ยสวนกัน รถไฟสวนกัน สวยมากมุมนี้ เหมาะแก่การถ่ายรูปนะทุกคน โอ้เหมาะแก่การถ่ายรูปจริงๆเพราะว่ามันจะมีตึกข้างหลัง แล้วก็จะมีไอ้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองนะไม่รู้ว่าชื่อคลองอะไร โอ้เป็นแบบสองตึกเลยทุกคน เป็นสองตึกแบบว่าเป็นรูเข้าไปเนาะทุกคนเนาะ จะมีตึก ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแล้วก็จะมีรูทางกลางเนาะ ก็คือคลองน้ำเลย ดูดีทุกคน สวยสวยสวย ย่านนี้สวยมาก โอ้โหสกายวอล์กเพิ่น มุมนี้ก็สวยบ่แพ้กันเนาะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ต้อมกะจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง